กวางเดอะเฟซสาดออร่าในชุดเดรสสีม่วง หลายคนชื่นชอบมากเลยสำหรับนักแสดงนางแบบสาวคนดัง อย่างกวาง วานปิยะ ออมสินนภกุล หรือกวางเดอะเฟซเพราะสวยโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยประกวดเดอะเฟซแล้ว แถมหลังจากที่จบรายการ ก็มีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอดไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงหรือถ่ายแบบก็ตาม ล่าสุดก็ได้แต่งสวยไปร่วมงานแต่งงานของรุ่นพี่คนสนิทในชุดราตรีสีม่วง ซึ่งกวางก็มาในชุดเดรสแหวกอกสุดแซ่บเอาเป็นว่าจะออกมาสวยแซ่บขนาดใดก็ไปชมภาพกันเลย งานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าหวานหวานตามธีมสีทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าหวาดเสียวฮือสวยไป สวยมาก เอาอีกลึกอีก งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลย ซึ่งหลายคนก็ชมเลยว่าลุคนี้แซ่บมาก แล้วแหวกได้มากกว่านี้อีกนะกวาง แหม เชื่อว่าแค่นี้แฟนๆก็ใจสั่นหวั่นไหวกันเป็นแถวแล้วล่ะ ถ้าแหวกลึกกว่านี้มีหวังหนุ่มๆหัวใจวายกันแน่นอน